ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ โดยทางมูลนิธิอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอันดามันมีการจัดประชุมคณะทำงานรวมใจรักทะเลอันดามัน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเดินหน้าบูรณาการความร่วมมือ ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตมีการประชุมเตรียมความพร้อมโครงการรวมใจรักทะเลอันดามัน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว Save มาหยา Save ปะการังอันดามัน Sea Conservation Project ค่ะ โดยนายสำราญสินทองเลขาธิการมูลนิธิอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอันดามัน และที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมทางบก วุฒิสภาเป็นประธานการประชุม ซึ่งโครงการดังกล่าวค่ะมีการกำหนดจัดในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2569 ที่จังหวัดกระบี่ เพื่อบูรณาการความร่วมมือของทางภาครัฐและเอกชน ในการฟื้นฟูทรัพยากรทะเลอันดามัน โดยในที่ประชุมค่ะมีการติดตามแผนงานประเมินความพร้อมด้านพื้นที่บุคลากรและอุปกรณ์ มีกิจกรรมหลักค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยการวางทุ่นฟื้นฟูระบบนิเวศทะเล และค่ายเยาวชนปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์ สร้างเครือข่ายดูแลทะเลอันดามันอย่างยั่งยืนค่ะ